ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น่าเวทนา หลังเข้าเมืองแล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็เลือกโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ตามกฎแห่งราชวงศ์ ทหารม้าเบาด้านหลัง ต้องไปยื่นเอกสารทางการทหารอย่างที่ทำการ จากนั้นเมืองจือจางจะจัดค่ายทหารให้ค้างแรม แต่สีเฟิ่งเหนียน ไหนเลยถือปฏิบัติจริงจัง สองพี่น้องมู่หลง เมื่อลงรถสวมงอบติดผ้าคลุมหน้าปิดบังใบหน้า มู่หลงอูจู่ มองเห็นอีโยเวยอุ้มแมวเข้าก็ตกตะลึง คาดไม่ถึงว่าในขบวนจะมีสตรีงดงามถึงเพียงนี้อยู่ หลังผ่านเหตุการณ์สังหารเข็นฆ่าน่าสะพรึงกลัวมาแล้ว สภาพจิตใจนางก็ตกต่ำดิ่งเหว ก้มหน้างุดเดินตามติดด้านหลังสีเฟิ่งเหนียน ย่ำขึ้นบันได จู่ๆก็ชนแผ่นหลังสีเฟิ่งเหนียน ให้ตระหนกในใจ กลัวทำให้ลูกหลานแม่ทัพต่างถิ่นที่สนทนายิ้มสวนอ่อนโยนแต่ลงมืออำมหิตผู้นี้ขุ่นเคือง แต่สีเฟิ่งเหนียนเพียงเงยหน้าพิจารณาสองโคมแดงขนาดใหญ่ที่แขวนประดับหน้าประตูโรงเตี๊ยม บนโคมเขียนว่า ก่อนดึกให้พักยี่สิบแปด รุ่งสางไก่ขันดูสามสิบสาม โรงเตี๊ยมในเจี้ยนโจและเหอโจสิบมีห้าหกล้วนแขวนด้วยกรคู่นี้ เมื่อก่อนขณะตะเวนหาประสบการณ์ก็ขบคิดไม่ออก ถามเหล่าหวงถามเวินหัวยิ่งกว่าถามคนตาบอด จึงกวักมือเรียกอีโย่เวยมาสอบถามถึงรู้ว่าเป็นกรพร่องคำ วรรคแรกพ่องคำว่าค้างแรม วรรคต่อมาพ่องคำว่าชั้นฟ้า ศาสนาเต่า มีคำกล่าวว่ายี่สิบแปดกลุ่มดาวสามสิบชั้นฟ้า เขียนไว้บนที่พัก นับว่าสอดคล้องรับสภาพการ เห็นได้ว่า เต๋าของศาสนสถานเขาหลงหูแทรกซึมในชีวิตประจำวันของผู้คน เถ้าแก่โรงเตี๊ยม เห็นคุณชายพาคนในครอบครัวมา อีกทั้งมีทหารห้าวหาญอีกกลุ่มใหญ่มาด้วย ไม่กล้ารีรอ รีบถลันออกมาต้อนรับด้วยตนเอง ไม่สนใจว่าจะปวดเอวงอตัวแทบไม่ได้ หลังเห็นคุณชายหล่อเหลา ในชุดหรูหราแขวนสายหยกแล้ว ก็ค้อมเอวคาอยู่อย่างนั้น รีบแนะนำสุราอาหารขึ้นชื่อของโรงเตี๊ยม หลังได้ป้ายห้องพักแล้ว สีเฟิ่งเหนียนให้เถ้าแก่จัดวางโต๊ะที่ลานตึกเล็กเป็นเอกเทศ สตรีวัยกลางคนผู้หนึ่งยกกาสุรามาด้วยตนเอง ขณะกินอย่างมูมาม สีเฟิ่งเหนียนเหลือบเห็นเอวคอดกิ่วรัดสายเอวแน่น ขับหน้าอกหน้าใจให้โนนเด่นสถานผู้คน จึงเลื่อนสายตาขึ้น เถ้าแก่โรงเตี๊ยมคิ้วโจราตามุสิก ไม่ค่อยน่าชื่นชม สตรีที่น่าจะเป็นเถ้าแก่เนี้ย กับอวบอิ่มดึงดูดผู้คน ดูท่า โรงเตี๊ยมตั้งใจดูแลนายทหารต่างถิ่นกลุ่มนี้ให้สุขสำราญ เถ้าแก่เนี้ย เห็นโต๊ะนี้ตาเตรียมชามตะเกียบมาเอง ตะเกียบเงินเลี่ยมหยก จอกสุรามรกต มีนางในชุดเขียวทดสอบยาพิษ ให้สถานวูบในใจทันที สีเฟื่องเหนียนกัดขนมชิ้นหนึ่ง เงยหน้ายิ้มถามว่า ขนมนี้ไม่เลวชื่ออันใด เถ้าแก่เนี้ย วางกาสุราอย่างระวังบนโต๊ะค้อมเอวรวบแขนเสื้อ หันข้างมาคารวะ ทรวงอกอวบอิ่มสะท้อนขึ้นลง ตอบด้วยสำเนียงเป็นเอกลักษณ์ เรียนคุณชาย คือขนมไส้ตะเกียง ทำขึ้นเฉพาะในโรงเตี๊ยมเรา สีเฟื่องเหนียน ได้ยินสำเนียงไพเราะสนอโสดก็อุทานเสียงหนึ่ง ถามอย่างแปลกใจ ฮูหยินเป็นคนอู่โจวหรือ สำเนียงนี้เป็นสำเนียงแถบทะเลสาบหูหังดั้งเดิมของแท้ น่าฟังน่าฟัง นุ่มนวลกว่าสำเนียงแถบแม่น้ำผีหลิง เถ้าแก่เนี้ยยกมือปิดปาก อีกมือทาบอกยิ้มเอ่ยว่า คุณชายหูดี กระทั่งคนอู่โจบางส่วนยังแยกแยะสำเนียงอูหังกับผีหลิงไม่ออก สีเฟื่องเหนียนกวักมือยิ้มตาหยีเอ่ยว่า หูหยินไม่รังเกียจก็นั่งลงสนทนา กลัวหูหยินยืนเหนื่อย นางผู้มีหูตาไวสี่ทิศ เห็นคุณชายหล่อเหลาเอ่ยคำนี้ พร้อมสายตาเลื่อนผ่านทรวงอกนางก็ลอบยินดี ไม่แซงทำเขินอาย นั่งลงยังผ่าเผย นางรู้ดีว่า ตนไม่ใช่วัยดรุณวัยกำดัด หากแซงทำไร้เดียงสา รังแต่จะทำให้คนรำคาญ มิสู้ตรงไปตรงมา อาศัยรูปร่างอวบอัดยิ่งยั่วยวนบุรุษได้ดีกว่า ทว่า หลังเข้ามานางไม่กล้ามองอย่างละเอียด สนใจเพียงบุรุษหล่อเหลาที่เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตตรงหน้า หลังนั่งลงถึงลองกวาดตามองโดยรอบ ถึงนึกละอายในสภาพตน สตรีแขนเสื้อกว้างอุ้มแมวนางนั้นช่างผุดผ่องมีน้ำมีนวลโดยแท้ สตรีอีกสามคนที่สวมงอบติดผ้าปิดคลุมหน้า แม้ไม่เห็นรูปโฉมแต่ท่วงท่าโดดเด่นเป็นประจักษ์อยู่ตรงนั้น ทำให้นางดังนั่งบนพรมเข็ม อยากร่ำไห้แต่ไร้น้ำตา คราวนี้ขายหน้าครั้งใหญ่แล้ว ดีที่คุณชายไม่รังเกียจว่านางบุปผาโรยหลิวเฉา ยังสนทนาเรื่องคนในอูโจกับนาง ทำให้จิตใจดังขี้เถ้ามอดดับติดไฟคุกรุ่นอีกครั้ง ลอบคิดในใจว่า หรือคุณชายจะกินรังนกหูฉลามจนเอียน คิดลิ้มลองขนมไส้ตะเกียงเปี่ยมรสชาติพิเศษแต่รูปลักษณ์ไม่อาจออกหน้าออกตาจู่ๆสีเฟื่องเหนียนก็ถามขึ้น ตระกูลซวนหยวนบนผากู่หนิว ระยะนี้หมายปองผู้ใด นางตอบทันที คุณชายหมายถึงสองพี่น้องมู่หลงกำมัง ว่ากันว่า จะถูกพาขึ้นเขาฮุยซัน ปัญญาชนที่หลงไหลชื่นชมสองพี่น้องถึงกับกระทืบเท้าด่าว่าคนแล้ว สีเฟื่องเหนียนยิ้มถามเสียงเบา คุณชายซวนหยวนท่านใดมีวาสนาดีถึงเพียงนี้ นางลังเลไปครู่หนึ่ง เห็นคุณชายหล่อเหลาจนไม่อาจบรรยายตรงหน้า รินสุราเขียวใบไผ่ให้นางด้วยตนเองแล้วยื่นส่งมา จึงรีบยื่นสองมือไปรับ แตะโดนนิ้วมือของเขา ในใจพลันวาบหวิว ไม่สนข้อห้ามใดๆแล้ว เล่าออกมาเป็นพรวน ไหนเลยเป็นคุณชายบ้านซวนหยวน เป็นท่านบรรพชนต่างหากที่หมายปองสองพี่น้องมู่หลง พี่สาวมีชื่อว่ามู่หลงอูจู น้องชายมีชื่อว่ามู่หลงถงหวง เป็นคนหน้าตารูปโฉมงดงามของเจี้ยนโจว ถึงขนาดมีลำนำร้องยกย่องทีเดียว ร้องว่าต่อไปพวกเขาจะสูงศักดิ์ร่ำรวยได้เข้าเมืองหลวง ในเมืองหลวงไม่ใช่มีวังอูถงหรอกหรือ ตอนทั้งสองคนเกิด เซียนท่านหนึ่งละเมิดลิขิตสวรรค์ ทิ้งกลอนปริศนาไว้ ความในว่าสองคนได้บินคู่สู่อูถง นางเห็นคุณชายยิ้มอ่อนโยน ก็ดื่มสุราอีกคำ ความกล้ายิ่งเพิ่ม เอ่ยเสียงเบาว่า ข้ายังได้ยินมาว่า ทางซวนหยวนกลัวว่าชื่อเสียงของสองพี่น้องมู่หลงจะเลื่องลือเกินไป จนแพร่สะพัดเข้าวังหลวง ในยุทธภพมิใช่ทำเนียบสาวงามหรอกหรือ เพื่อไม่ให้สองพี่น้องติดอันดับ บรรพชนซวนหยวนลงแรงไปมากทีเดียว สีเฟื่องเหนียนหลี่สองตาเรียวยาว สัญลักษณ์แดงม่วงกลางหว่างคิ้ว ดังดวงตาในแนวตั้ง ยิ่งดูหล่อเหลาล้ำเลิศ เอ่ยเย้าเสียงนมว่า ความชอบของบรรพชนซวนหยวน ออกจะผสมผสานปนเปไปสักหน่อยหรือไม่ กระทั่งมู่หลงถงหวงก็ไม่ปล่อยหรือ เถ้าแก่เนี้ยชมมองเหม่อลอย จนสาวใช้ชุดเขียวกระแอมเสียงหนึ่ง นางถึงได้สติ ก้มหน้าจิบสุรากบเกลื่อน หลังเงยหน้าก็มองคุณชายหล่อเหลาหลายปราด ยิ้มพลาวเสน่ห์เอ่ยว่า ข้าได้ฟังมาว่า มู่หลงถงหวง สวยกว่าสตรีเสียอีก ชายาจิ้งอันอ๋องนั่งร่วมโต๊ะ สองพี่น้องมู่หลงยืนอยู่ข้างหลังสีเฟื่องเหนียน ใต้ผ้าปิดคลุม สีหน้าแต่ละคนแตกต่างกัน มู่หลงอูจู เศร้าสร้อยเป็นกังวลคล้ายไร้ที่พึ่ง ได้แต่มองเงาหลังนั้นอย่างเหม่อลอย คิดเพียงว่า เคราะห์ดีที่คว้าฟางช่วยชีวิตเส้นสุดท้ายไว้ ไม่สนใจว่าตระกูลซวนหยวนจะก่อเกิดคลื่นลม และไม่สนใจว่าฟางเส้นนี้จะถูกตระกูลซวนหยวนหักสะบั้นหรือไม่ นางไม่ใช่คนแข็งแกร่งทรหด หากน้องชายไม่ยืนหยัด แล้วนางถูกจับไปเป็นของเล่นบรรพชนซวนหยวนนั่น คงได้แต่ลอบร้องไห้หลายครั้งและยอมรับชะตากรรม ส่วนมู่หลงถงหวง ความโกรธแผ่ซ่าน เม้มปากแน่นไม่เปล่งวาจาสักคำ สีเฟื่องเหนียนหัวล่อลงลูกคอ ฮูหยินลองเล่ามาว่ามู่หลงถงหวงน่าดูชมอย่างไร ข้าไม่ใคร่เชื่อว่าบุรุษผู้หนึ่งจะงดงามไปถึงไหน มู่หลงถงหวงที่ยืนด้านหลังแค่นเสียงเฮ่อเย็นชา หากไม่ใช่ว่ามีดสั้นเล่มสุดท้ายมอบให้พี่สาวไปแล้ว เขาคงกระซวกแทงแผ่นหลังตรงหน้านี้ไปแล้ว แววตานางประหลาดชอบกล ออกจากขนลุกขนพอง เข้าใจผิด คิดว่าคุณชายมีรสนิยมทั้งนั้น สีเฟิ่งเหนียนทำหน้าลำบากใจ นางเห็นแล้วแทบอยากรวบกอดเข้ามาในอกเพื่อปลอบขวัญ รีบปรับสีหน้าท่าทางให้เป็นปกติ เอ่ยว่า ข้าเองก็ไม่ได้เห็นด้วยตาตนเอง เพียงแต่ได้ฟังว่าหน้าตาดีจนดอกบัวละอายไม่เบ่งบาน คนในเจี้ยนโจวขนานนามว่าเป็นบุรุษแห่งปฐม สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า เอ่ยอย่างปลดปลง บรรพชนซวนหยวนมิเสียชื่อเป็นมือฉมังดวงบุปผา เท่าแก่เนี้ยต่อให้ไม่ประสา แต่รู้ถึงความเหี้ยมโหดห้าวหาญของซวนหยวนแห่งเจียงตง รีบเอ่ยเตือนอย่างตื่นตระหนกหมื่นส่วน คุณชายระวังวาจาสักหน่อยเป็นดี ที่นี่ไม่ใช่เจี้ยนโจว สุขุมรอบคอบเดินเรือได้หมื่นปี สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางพยักหน้า เจตนาดีของฮูหยิน รับด้วยใจแล้ว ไร้สิ่งตอบแทน ได้แต่ขอสุราดีและขนมจากฮูหยิน เท่าแก่เนี้ยรู้กาลเทศะ หน่วยนาฏลุกขึ้น รวบแขนเสื้อคารวะอีกครั้ง สวงอกกระเด้งกระดอน ก่อนหมุนตัวออกจากลานตึกไป สีเฟิ่งเหนียน รอจนนางออกจากลานตึกไปแล้ว ถึงให้สามคนปลดงอบแล้วนั่งลงรับประทานอาหาร สองพี่น้องมู่หลง เห็นรูปโฉมของชายาจิ้งอันอ๋องแล้วก็ตกตะลึง คาดไม่ถึงว่าโลกนี้จะมีสตรีเพลิดเพลินเช่นนี้ด้วย แววตามู่หลงอูจู่หม่นหมอง กลับเป็นมู่หลงถงหวง ถอนใจอย่างโล่งอก ความเป็นปรปักษ์กับลูกหลานแม่ทัพ ผู้กระทำการยากคาดเดา ซ่านจางลงไปหลายส่วน สีเฟิ่งเหนียน มองทั้งสามคนค่อยๆละเลียดเคี้ยว จึงให้ชิงเหนียวยกหน้าไม้แบบสั้นของเป่ยเหลียงจากค่ายอักษรเฟิ่งมา ความเป็นระบบระเบียบเป็นปัจจัยสำคัญของกองทัพในใต้ล่า เรื่องใหญ่อย่างกิจการอาชา ไปจนถึงเรื่องเล็กอย่างหน้าไม้ดาบพก ล้วนมีกฎเกณฑ์กำหนดแน่ชัดกระจ่าง ไม่เอ่ยถึงดาบเป่ยเหลียง หน้าไม้ในมือสีเฟิ่งเหนียนมีความพิถีพิถันสูง ใช้สองมือประคองยกขนานแขน จ่อยิงเรียกว่าหน้าไม้ ต่างจากธนูที่ต้องง้างสายก่อนยิง ข้อดีของหน้าไม้อยู่ที่การเหนี่ยวสายและการยิง หน้าไม้เป่ยเหลียงยิงต่อเนื่องได้ อย่างหน้าไม้ตัวนี้ยิงต่อเนื่องได้สี่ดอก สีเฟื่องเหนียนก้มหน้า นิ้วลูบตัวไกและตัวเกี่ยวสาย สีหน้าท่าทางตั้งอกตั้งใจ มู่หลงถงหวง คล้ายถามอย่างไม่ตั้งใจ หน้าไม้หรือ สีเฟิ่งเหนียนไม่แยแส เพียงนึกถึงสีสันของพลหน้าไม้ชื่อเสียงเกิกก้องของทัพเป่ยเหลียง พลหน้าไม้ควบม้าเคลื่อนไหวโต้ตอบในรณภูมิ ยิงสังหารแม่ทัพฝ่ายศัตรู เด็ดชีพจากระยะไกลห่างไปร้อยเก้า เป็นกองกำลังแหลมคมเลื่องชื่อมานานของเป่ยเหลียง กว่าจะได้เป็นพลหน้าไม้นั้นไม่ง่าย ทั้งฝีมือในการขี่ม้าและยิงธนูล้วนต้องโดดเด่นเหนือผู้ใด ทหารเป่ยเหลียงแบ่งเป็นหกชั้น ชั้นหนึ่ง มีทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย กว่านาย ในบรรดานั้น จัดตั้งเป็นค่ายใหญ่เมื่อมีจำนวนครบหกร้อยนาย ที่เหลือเป็นพลสอดแนมทหารคุ้มกัน เป่ยเหลียงมีกฎเกณฑ์ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ลูกหลานผู้ดีมีเงิน หากคิดสร้างคุณงามความชอบทางการทหารของแท้ของจริงทางชายแดน ก่อนอื่น ต้องถูกทหารเก่าเคี่ยวกลำผิวหนังถลอกไปหลายชั้นเนื้อหายไปหลายช่าง มีคุณสมบัติและเลิศล้ำพอ ถึงเข้าสู่กองทัพทหารคุ้มกันรับหน้าที่พลสอดแนม พวกที่เคยต่อสู้เข็นฆ่ากับเปยมัง บั่นคอศัตรูได้ถึงสามราย ถึงนับว่า มีที่ยืนในทัพเปยเหลียง ไม่นานมานี้ หลี่ฮั่นหลินส่งจดหมายมา เล่าว่าเขาเป็นทหารคุ้มกันได้สำเร็จ กระทั่งฝันยังคิดเผชิญหน้ากับพวกป่าเถื่อนเปยมัง ในจดหมายเล่าว่า บิดาเขาเมื่อได้ข่าว ว่าเขาเล่นไปเป็นพลสอดแนมแนวหน้าถึงกับควันออกหู ไม่สนงานบ้านงานเมืองอันวุ่นวาย เร่งรุดไปชายแดน จะมัดตัวลูกโทนผู้สืบทอดตระกูลกลับบ้าน เกือบปะทะกับทัพเปยเหลียง เคราะห์ดี ต้าจูกัวเร่งม้าไม่หยุดกลับจากนครหลวงถึงชายแดนพอดี ถึงได้เกลี้ยกล่อมใต้เท้าหลี่ ที่กำลังจะเป็นขุนนางบัญชาการเปยเหลียงเต้ากลับไป สีเฟิ่งเหนียนจมในภวังค์ เปยหมั่งหอกข้างแค่ของราชวงศ์หลี่หยาง กวีทางชายแดน มักเขียนให้พวกป่าเถื่อนกลุ่มนั้นเป็นสัตว์ดูดเลือดกลืนคนทั้งเป็น แผ่นดินร้อยเผ่าอานารยชน จารีตประเพณีห้าวหาญแข็งแกร่ง ทหารเป็นทหารม้าสวมเกราะ พลธนูหลายสิบหมื่น ตั้งแต่กษัตริย์ราชันถึงชาวบ้านล้วนยึดถือ ประเพณีบิดาสิ้นรับแม่เลี้ยงเป็นภรรยา พี่ชายสิ้นรับม่ายของพี่ชายเป็นภรรยา ในสายตาของราชวงศ์ทางนี้ เป็นเรื่องน่าตกตะลึง ไร้หลักการคุณธรรมจารีตให้กล่าวถึง แต่ข่าวที่ฉาวโฉ่ที่สุดในหลายปีมานี้ของเปยมัง ก็คือสตรีที่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายในวัง กลับสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้หญิง นางถวายตัวให้สามฮ่องเต้มาก่อน ฮ่องเต้สององค์แรกเป็นพ่อลูกกัน องค์สุดท้ายอายุสั้น ขึ้นครองราชย์เพียงสิบสามวัน นับทางสายเลือดเป็นหลานชายของนาง เป็นเรื่องยากจินตนาการสำหรับราชวงศ์หลีหยาง เล่าขานว่า ฮ่องเต้หญิงอายุเกินครึ่งร้อย มีบุรุษหล่อเหลาสามพันถวายงานรับใช้ เจริญกามกิจอย่างยิ่งทีเดียว หลายปีก่อน ถึงขั้นส่งทูตมาเป็นการลับถึงสีเซียว หวังให้สีเซียวยอมสยบแก่เป่ยมัง นางยินดีแต่งงานเป็นภรรยาให้ผู้แซ่สี เสวยสุขในใต้หล้าร่วมกัน สำหรับเปี๊ยะร่วงจากฟ้าชิ้นใหญ่ กึ่งท้าทายกึ่งดึงเป็นสมัครพรรคพวก สีเซียวก็เด็ดขาดนัก บั่นคอทูตผู้นั้น แล้วล่อนสารไปเปยมัง เขียนเพียงว่า บ่าวสีเซียวยังคงรังเกียจว่าแก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม สีเซียวก็ช่างใจร้ายใจดำ หญิงแก่นั่นดีชั่วก็เป็นฮ่องเต้หญิงของเป่ยมังทีเดียว เป็นข้ารับใช้ยังรังเกียจว่านางอายุมากเกินไป แต่หญิงแก่ผู้นั้นเจ้าเล่ห์เพทุบายนัก สำหรับการดูหมิ่นลบหลู่เช่นนี้ ถึงกับไม่โมโหแม้แต่น้อย เพียงยิ้มรับเท่านั้น สีเฟิ่งเหนียนวางหน้าไม้สั้นลง เงยหน้าเห็นมู่หลงถงหวงทำหน้าบอกบนไม่รับ ก็ขมวดคิ้วเอ่ยว่า อย่ามาวางท่ากับข้า หมาแมวที่ช่วยจากข้างทางยังรู้จักสายหางบ้าง มู่หลงถงหวงสองตาดุดัน จ้องสีเฟิ่งเหนียนเขม็ง สีเฟิ่งเหนียนเหยียดแขนดีฝักปักเหมัน ดาบกระเด้งขึ้น ตบดังเพี้ย ทำเอามู่หลงถงหวงหงายหลังลงไปกองกับพื้น สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเย็นชาเอ่ยว่า บิดาไม่ใช่วิปริตส่วนหยวนนั่น ไม่มีความสนใจในตัวเจ้าหน้าเหมือนสตรีและทำเก่งหรือ เจ้าคลอดลูกออกมาให้ข้าได้หรือไม่ รู้จักล่อที่เกิดจากลาตัวผู้และม้าตัวเมียหรือไม่ นั่นคือเจ้า มู่หลงอูจูตะลึงพึงเพลิดกับวาจาไร้กาจถึงที่สุดของสีเฟิ่งเหนียน มู่หลงถงหวงก้มหน้าแค่นเสียงหัวร่อลอดไหลฟัน ไม่ทราบ มู่หลงอูจูเอาความกล้ามาจากที่ใด สองมือกำมีดสั้น หันหน้าไปทางสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนหยิบหน้าไม้สั้นขึ้นมาอีกครั้ง จ่อที่หัวของมู่หลงถงหวง มู่หลงอูจู น้ำตานองหน้าร้องอย่างตกใจ ไม่ มู่หลงถงหวงเงยหน้า ปลายหน้าไม้จ่อกับหว่างคิ้วเขา เงยหน้ามองสีเฟิ่งเหนียน ถึงกับยิ้มสร้างพิบัติแก่แผ่นดินสร้างหายนะแก่ประชา เปี่ยมเสน่ห์เป็นพิเศษ เอ่ยเสียงอ่อนละมุนว่า บ่าวรู้ผิดแล้ว มีดสั้นของมู่หลงอูจูร่วงตกพื้น มองน้องชายอย่างตะลึง คล้ายมองคนแปลกหน้ากันนั้น รอยยิ้มชายาจิ้งอันอ๋องประหลาดพิกล อีโยเวยไม่มองภาพฉากนี้ลูบขนนุ่มลื่นของอูไม่เหนียง สีเฟิ่งเหนียนยอบตัวลง มองใบหน้านั้นแล้วกล่าวเสียงเรียบ น่าเวทนาเสียจริง